สวัสดีครับผมก็มาพบเกม Genshin Impact นะฮะเราอยู่ในกิจกรรมการผจญภัยของ Dodoco ในวันที่ 3 นะครับผมซึ่งก็จะเป็นหน้าแบบนี้เนาะโอเคครับผมเราจะเริ่มใช้ตัวสีเขียวก่อนนะฮะ ตามผมทีละขั้นตอนนะครับผมเอาตัวสีเขียวยิงสาหร่ายครับผม แล้วก็ยิงปลาหมึกคู่ออกนะครับผมแล้วก็ทำการเคลียร์สาหร่ายทางขวาฮะผมจะพาให้มันเคลียร์ง่ายก่อนนะ แล้วก็เคลียร์ปลาหมึกครับผม แล้วทางซ้ายครับผมทำเหมือนกันนะฮะ ไม่น่าเร็วไปเนาะโอเคครับผม เมื่อเสร็จนี้เสร็จให้เรากลับมาตรงนี้ครับผมนี่แล้วก็ให้เราเปลี่ยนเป็นตัวที่2ฮะ แล้วก็ปล่อยไปเลยครับผมให้กดตรงกลางนะตรงกลางที่มีสาหร่ายนะครับผมนี่แบบนี้เลยครับผม นะฮะ นี่เราใช้อันน้ำตาลอยู่นะครับผมทีนี้เราก็ใช้อันสีเขียวครับผมมันจะสับมาอันสีเขียวให้นะแล้วก็ยิงสาหร่ายครับผม แล้วก็ใช้ตัวใหม่ที่มันให้มาครับผมในตรงนี้เนี่ยให้เราเล็งตรงนี้นะฮะ จะดูครับผมนะให้เราระเบิดช่องนี้นะฮะตูมครับผมแล้วก็ ช่องนี้ก็ให้ระเบิดตรงนี้นะฮะ โอเคครับผมเป็นเสร็จสำหรับการท้าทายนะฮะก็จะได้ครบทุกรูเนาะจริงๆก็แค่ต้องการแค่36แต้มนะฮะแต่ก็ไหนๆแล้วยิงให้ครบไปเลยก็ได้ครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม